สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์ทอมมี่ครับ
ไปใส่
อยู่ที่เรื่องนกท่าครับมาหาอาจารย์ทอมมี่ครับ วันนี้มา test ว่าวครับสามลำครับ นี่
ปล่อยปลาบ่เฮ้ยปล่อยปลาบ่
บ่าวคิว บ่าวคิวสั่ง อาจารย์ทอมมี่
ไอ้คนมาเอาเอาไปเดี๋ยว
โอ้ยมันจะปล่อยเป็น
โอ้ยกระมุนสนุกมันถึงปล่อยรถเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยให้ก็ได้ เดี๋ยวผมปล่อยให้ นี่อาจารย์ทอมมี่ test ว่าวครับสามดวง
ยังเฮ็ดแนวนี่วะ
ผ่าล่มครับ
เออ ขึ้นดีเนาะ เพราะว่ายังมันบ่มีหางก็ขึ้น
ว่าวจุฬาครับ พอมีหางก็ขึ้นนี่ ขึ้นแล้วครับ โอ้ ไปแล้ว
ปกติหน่อยหัวทุยลงมือ
จุฬาอาจารย์ทอมมี่ ขึ้นไปแล้วครับคน สบายครับ test test แล้ว จุฬาครับ
ลงไปปล่อยไปอยู่ได้นะ ก็นั่งหาง
ขนาดร่มโมแห้งเนาะครับเนาะ
ลงไปปล่อยไปอยู่ได้
ขนาดร่มค่อยๆ test แล้วครับ จุฬาอาจารย์ทอมมี่ครับ เมตรหกสิบนะครับ ดวงนี้ สุดยอดเลยครับ โอเคครับพี่น้อง โอ้สนุกก็ลั่นเลยครับ